อ่ะ จงสุดาส่ง
เสมออีกต่ออีกครับพี่เอามา สนุกกันทั้งวันมันกันทั้งคืนแล้ววันนี้ จงสุดาครับเอาหลุดแล้วครับยังไงฮะ โดนตัดแต่ว่ายังได้ครับ ยังไงฮะ
Walking ก่อนนะครับลูกนี้นะฮะโอ้โหเสียดายลูกนี้นะฮะ
โอ้โห
แหมจริงๆแกตั้งใจมองเพื่อนส่งครับพอดีเพื่อนตัดไปโดนอีกฝ่ายตัดฝังหน้านะครับผมลูกนี้เลยต้องโดดยิงเอง สวยงามครับลูกนี้เอาใหม่ครับไม่ได้แต้ม
ไม่เป็นไรครับคะแนนยังเท่ากันอยู่เหมือนเดิมครับ ตอนนี้คนที่เครียดน่าจะเป็นกรรมการนะฮะ
5-2 เท่ากันนะครับ
ครับผม เอาครับ ข้ามไปลูกนี้ ถัดในมา พยายามจะใช้หัวไหล่ดันเข้าไปครับจำชูลูกนี้ไม่ได้ครับ รีบาวบอลเป็นของกบินโดนตัดไปครับ ยังอยู่ครับ ตั้งยิงลูกนี้ ไม่ได้ครับโอ้โหยังยิงกันไม่ได้ครับ
แหมขนาดแบงค์ใจเย็นแล้วนะครับลูกนี้
ตอนนี้ ไม่รู้ว่า ตอนนี้ <laughs> เหนียวมากครับ ครับ คนเบื้องหลังจงสุดาไม่ได้ครับแรงไหมครับ เอาละครับมาที่กบิน ดังยิงเลยครับลูกนี้แรงไหมครับปัดอยู่ครับยังไงฮะ
เป็นบอลของกบินอยู่นะครับลูกนี้
ครับ ครับผมไปโดนตัวครับของผู้เล่นของจงสุดานะฮะ โอ้โหนะฮะแหมสนุกจริงๆครับคู่นี้ เปลี่ยนลูกนะครับ
บางครั้งไอ้ทำไมนักกีฬาเล่นกันยิงง่ายๆไม่ลงวะบาสหนึ่งบาสเลิศนะครับสองกดดันนะครับผม
ครับผม
<laughs> นี่เรื่องจริงนะฮะ ทำไมลูกง่ายๆยิงกันไม่ลงบาสค่อนข้างเลิศแล้วเกมเบียด
เกมมันเบียดครับพี่เอครับแล้วก็ การชนะมันมีผลนะ
ครับ
กบินครับ
แม่
ได้ไหมเอาแล้ว2
นี่
คะแนนครับเปิด ช่วงทดเวลานี่ เป็น
กวินครับ
กบินขึ้นนำก่อนครับ ช่วงต่อเวลาครับ5 นาทีฮะเป็นกบินขึ้นนำก่อน แต่ตอนนี้ก็ต้องระวังครับเพราะว่า ฟาวตรงไหนก็ต้องถูกยิงหมดนะฮะตอนนี้ฮะ ไม่ได้ครับยังเป็นบอลของโอ้โหฮะยังได้อยู่ครับจงสุดา ชูดได้ไหม โอ้โห ต่อลงมาครับตรงนี้ แม่ เอาครับเป็นของกบินครับได้เปรียบอยู่ที่สกอร์นำอยู่2 คะแนนครับและเลยบุกครับตอนนี้ จะได้อีกสักหน่อยไหมอันไม่ได้ครับ เป็นของจงสุดา โอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้ พยายามจะ เลือกฟาวล์ครับแต่ไม่ได้ฮะ โอ้โหครับตัวเล็กครับแต่ rebound บอลได้ครับเปิดมาครับ เบสครับ1 2วาง ไม่ได้ครับจะ rebound บอลอีกทีเอาลูกนี้เอาแล้วครับโอ้ฟาวครับ จะได้ชุดลูกโทษครับ
ชุด สองบอลให้ลงเพื่อเสมอนะครับนะฮะ ตอนนี้เพื่อนก็ <laughs> แม่ฝากความหวังไว้ที่เบสนะครับเบส สวยงามครับเบสครับ
เอาครับ53ครับ
ลูกนี้อยู่ที่เบสเพื่อตีเสมอนะครับเบสครับ
พอตีเสมอครับพี่เอ
ครับ
แม่ถ้าเสมอมานี่เยี่ยวเหนียวอีกแล้ว
เพื่อตีเสมอนะครับเบส
โอ้โหฮะ มันมากเอาเลยครับเสมอกันอีกแล้วครับ
เอาแล้ว
เวลาตอนนี้เป็นไงหนูเวลา2 นาที 20ครับเอาแล้วครับ ครึ่งทางครับของการต่อเวลาแล้วครับยังเสมอกันอยู่ ความได้เปรียบอยู่ที่กบินครับจำไอชูดเลยครับไม่ได้จำฮะลูกนี้ตั้งชูดเลย ไม่ได้ครับมาไปคนเบื้องหลังครับ จงสุดา เอาครับโดนห่วงครับเล่นต่อครับกระบอลของกบินมาครับสวนกลับขึ้นมาลูกนี้โอ้โหโดนตัดไปได้ครับ แม่พยายามจะออกบอลเร็วครับกบินแต่ว่าพลาดไปเองครับเอาแล้วครับ จงสุดาครับขึ้นมาครับ โอ้โหตรงนี้ได้ไหม แม่คนนี้ โอ้โหยังมีบาวเป็นของจงสุดาครับได้ฟาวล์ด้วยลูกนี้เอาแล้วครับ โอ้โหเอาแล้วครับจะได้ชูลูกโทษ2ลูกครับ
เมื่อกี้ก็
นะ
เบสนะครับเบส
เบสครับเบสครับ30 ครับ
เมื่อกี้ชุดเสมอไปแล้วทีนี้จะเบสจะทำให้
ใช่ฮะอันนี้เพื่อขึ้นนำครับพี่เอ
ขึ้นนำได้หรือเปล่าเบส
2ลูกครับดูครับเบสครับ โอ้โหครับไม่เหลือครับเอาแล้วครับขึ้นนำไป1คะแนนแล้วตอนนี้ครับ
นะ
55ครับดูอีกเม็ดนี้ครับจะได้สักเม็ดหรือเปล่า โอ้โหครับ2ลูกครับหายไปเลยครับ
รอเลยนะครับเบสตอนนี้นะครับนะ
ครับบินคะแนนนี้เพื่อเสมอครับ
แม่นิดเดียวตรงนี้
สามทียังแย่งกันอยู่ยังเอาครับ ลูกนี้เป็นยังไงฮะกรรมการว่ายังไง โอ้โหต้นพยายามจะ ระเบิดขึ้นไปเล่นครับไม่ได้นะครับก็ต้อง ฟาวเท่าไหร่ฮะ ฟาว5 ครั้งนะครับผมอาบน้ำอีกคนนึงแล้วครับทีนี้
แม่แล้วก็บอลอยู่ในมือของเบสอีกแล้วนะฮะ
โอ้โหครับ
เบสนี่ชุดไป4โทษ4แต้มนะครับนะฮะ ชุดตีเสมอไปแล้วชุดนำมาแล้วนะนี่2ลูกนี้เป็นลูกลำไย โอ้โหเบสรอเลย
โอ้โหครับแม่นมากครับกระตุกโทษครับนิ่งมากครับ
นี่ ถ้าเกิดแมตช์นี้ชนะนี่เบสตัวเดียวเลยนะครับ แม่ โอ้โหหล่อเลยครับเบสฮะ ลูกโทษ6ลูกติดเลยนะครับสำหรับเบส
โอ้โหครับตอนนี้ขึ้นนำไปครับคนเบื้องหลังจงสุดาครับ4 คะแนนพี่เอ โอ้โหตอนนี้แล้วตอนนี้กบินนี่ ขาดผู้เล่นตัวสำคัญด้วยนะครับเพราะว่าป๊อกไปนี่ ครับอ้นนะป๊อกไปแล้วนะฮะแล้วก็
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ยังไม่ใช่ว่าชัยชนะของจงสุดาจะได้มาง่ายๆนะครับ
ครับผม
เวลายังเหลือเฟือนะครับสำหรับกบินทร์บุรี
มาวันนี้ถ้า คนเบื้องหลังจงสุดาชนะนี่ก็จะชนะ2แมตช์ติดแล้วนะพี่เอนะก็โอกาสเข้ารอบก็50-50แล้วนะฮะเพราะว่า
ก็อย่าพึ่งนะครับสงครามยังไม่จบอย่าพึ่งนับศพทหารนะครับนะ
ครึ่งทาง นั่นน่ะสิพี่แต่ถ้ากบิน พลิกกลับมาชนะได้นี่ก็แหมผมว่าสายนี้น่าจะงานยาว <laughs> ดูแล้ว ว่าสายนี้ดูแล้วจากการจับฉลากในสายนี้แข็งโป๊กเลยนะฮะ
จริงๆจับฉลากเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะฮะ
จริงครับผมไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
มีแต่ชื่อแล้วแต่ละทีมไม่รู้ใครเป็นผู้เล่นมั่งนะฮะไม่รู้จริงๆนะฮะ ไม่รู้ใครเป็นใครนะตอนจับฉลาก
เอาครับดูสิว่า เวลาที่เหลือกบินจะทำไงครับ โอ้โหลูกนี้ติด เอาละครับจงสุดา ไม่รีบแล้วครับเล่นกับเวลาแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้โหยังวัด ต้องทำฟาวล์ แต่แล้วทำฟาวล์ตัวนี้ซะด้วย
แม่แล้วไปฟาวตัวเบสด้วยนะครับ ดูลูกโทษลูกที่7ของเบสนะครับผม
โอ้โหพลาดไปครับแต่เวลาก็
ตอนนี้เล่นกับเวลาแล้วสำหรับจงสุดานะครับ
ครับผม
ลูกโทษลูกที่8
ไม่ได้ทั้งสองลูกครับไม่แน่ครับลูกนี้ถ้า3 แต้มมาสักหน่อยครับตีฟาวอีกทีหนึ่งโอ้โหครับไม่ได้ยังไงฮะ ยังได้บุกครับเอาครับไม่แน่ฮะ
เวลายังมีนะครับเวลายังมี แม่ลูกนี้ เหมือนตอกย้ำเลยนะลูกนี้3 คะแนนมาไหม นี่แน่เอาแล้วนะครับ
เวลาครับ ต้องดูครับต้องลุ้นนะฮะ อันดับแรกที่ต้องลุ้นนะพี่เอ
ก็ลุ้นให้เขายิงลูกโทษไม่ลง
ลุ้นให้
ยิงลูกโทษไม่ลง นะ ลุ้น2บอลนี่ไม่ให้ลงแล้วก็ได้บอลปุ๊บยิงลง3 คะแนนเสมอ
ครับ ยิง 3คะแนนมีโอกาสเสมอครับต้อง
โอเคฮะต้องลุ้นกันอย่างนี้ฮะ
แต่ถ้าลงไปสักเม็ดนึงก็น่าจะเหนื่อยนะฮะแต่ว่าก็ยังมีโอกาสครับเวลายังพอมีฮะ เอาครับแหมไม่พลาดครับนิ่งมากครับ
แม่ จบเลยก๊อฟนะฮะก๊อฟ 8เบอร์8ก๊อฟนะฮะ
ก็ต้องเล่นเหมือนเดิมครับกลับมาต้องยิงให้ได้กันครับอันดับแรก
โอ้โหก๊อฟ11 วินาทีนะครับก๊อฟ
3คะแนนครับลองดูครับได้ไหมเอาครับได้ครับ
นี่ไงฮะ นี่ไงฮะ
โอ้โห
โอ้
ไม่ทันครับ
ไม่ทันจริงๆ
ขอเสียงตบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมครับวันนี้ เล่นกันได้อย่างสุดยอดมากครับทั้งสองทีมเลยนะครับ แม่คู่นี้พี่ ให้คู่นี้มาเจอกันใหม่ก็ยังไม่แน่นะพี่เอนะ ผมพูดได้เลยครับ
ใช่ใช่
วันนี้มันอยู่ที่จังหวะจริงครับแต่ว่า ต้องยอมรับวันนี้คนเบื้องหลังจงสุดาครับทำได้ดีกว่าครับนะฮะ
แม่กบินบุรีนี่เหลือ4 นาทีสุดท้ายนำอยู่7 คะแนนนะฮะ
โอ้โหครับไม่น่าเชื่อครับ
แล้วก็ มาพลาดให้เขาตีเสมอได้